แสนครับ เข้าไปบ้านหนองคอนแสน ตรงนี้ก็มาจากอุดรมาจากบ้านสามพร้าว เข้าไปล่อเบิ่งบ้านหนองคอนแสนครับโอ้รถใหญ่มา หนองคอนแสนก็เขาได้สองทางครับ ทางหนึ่งก็ด้าน ด้านมหาลัยราชภัฏอุดรด้านนี้ครับ อันนี้ด้านตรงนี้ก็มาจากบ้าน บ้านใหญ่เขาทางนี้เขาได้สองทางครับ เส้นทางตรงนี้มาจาก บ้านดอนกลอย มาจากพิบูลรักษ์บ้านดอนกลอย มาถึง บ้านว่านใหญ่ก็เลี้ยวขวานี่ครับเส้นทางนี่ก็เข้าไปบ้านหนองคอนแสน บ้านหนองคอนแสนเนี่ยขึ้นอำเภอเมืองเนี่ยครับ บ้านบานใหญ่ขึ้นอำเภอพิบูลรักษ์ ขึ้นอำเภอพิบูลรักษ์อำเภอเออขึ้นอำเภอพิบูลรักษ์ตำบลดอนกลอย อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี แต่บ้านหนองคอนแสนขึ้นตำบลสามพร้าวอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีคือกันครับแต่บ้านหนองคอนแสนขึ้นอำเภอเมือง ก็ฝนดีครับ พื้นที่ไหนก็มีแต่น้ำเต็ม ด้านทั้งนี้เป็นพื้นที่ของพิบูลรักษ์ ด้านทั้งนี้เขตของบ้านหนองคอนแสนก็ขึ้นอำเภอเมือง อุดรธานี มาทั้งอำเภอหนองหนองหานน้ำก็ไหล มาทั้งพี่น้ำก็ไหลครับฝนดีฝนดีปีนะ ฝนดีขนาด ว่าเป็นมันเป็นทางแดงครับเนี่ย มันเป็นทางแดงนะตอนนี้ ทางแดงทางหินลูกรัง เป็นทางแดง อย่างเดียวนะล่ะเนี่ยทางนี้ไปได้บ่นอน ไปทางนี้ดีกว่า โอ้นี่เริ่มเป็นทางแดงแล้ว เริ่มเป็นทางแดงแล้ว อยากเข้าไปบ้านหนองคอนแสน ขันน้ำไหลก็ข้ามไปเลยขันน้ำไหล ไปเบิ่งก่อนที่ข้ามได้บ่เพิ่นนี่ เพิ่นนี่สิข้ามไปหนองคอนแสนมันเป็นฝายนะครับเป็นฝายน้ำล้น ช่วงหน้าฝนนี่รถใหญ่ รถใหญ่ ไปเพิ่นคือมาเห็นนะรถใหญ่เพิ่นมาจากนาเพิ่น ปกติหน้าฝนรถใหญ่ข้ามไปช่วงนี้ มันเป็นฝายน้ำล้น พวกนี้ก็ล็อกก็ล็อกมันกระโดดสูงใช่ป่ะ มันก็จะฮอดฝายอยู่หนองคอนแสนแล้ว รถมอไซค์ไปได้ครับ มอไซค์มันเป็นสะพานสำหรับมอไซค์ผ่านได้อยู่ มุ่งหน้าเข้าสู่บ้านหนองคอนแสนนะครับ บ้านหนองคอนแสนตำบล สามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี มันแม่น แม่นฝายบ่ล่ะ เป็นฝายอยู่ดอกเป็นฝายอยู่ เป็นฝายรถใหญ่ได้ข้ามไปมั้งนะ สงสัยรถใหญ่ข้ามไปคนชะลอเห็นนะ คนล้อน้ำคนล้อน้ำ โอ้ น้ำไหลเป็นเห็นอย่างน้องมันนะ รถใหญ่รถใหญ่ข้ามไปครับรถใหญ่ รถมอไซค์ข้ามได้ครับ รถใหญ่ข้ามได้ครับ รถใหญ่ข้าม โอ้ผู้สาวผู้สาวบ้านหนองคอนแสนโอ้เป็นมวนเท่าวะ ว่าน้ำไหลไป โอ้ น้ำเต็มเลย เบิ่งผู้สาวอาบน้ำผู้สาวอาบน้ำ น้ำไหลขนาดน้ำล้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ครับ โอ้กว้างเนี่ยนะกว้าง โอ้รถรถเป็นขามรถเป็นขามมาแล้วนะ รถเป็นขามมาแล้ว อันนี้มันเป็นฝายบ่ เป็นฝายบ่ เป็นฝายน้ำล้นบ่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ลงลงแล้วลงแล้วลงแล้ว โอ้ เป็นม้วนขนาดนี้นะ อันนี้อันนี้กระทางข้าม ทางยาง ทางยางไปผู้สาวบ้านผู้สาวผู้สาวเล่นน้ำผู้สาวเล่นน้ำโอ้ ผู้สาวเล่นน้ำม้วนกุ๊บเลย ผู้สาวเล่นน้ำม้วนกุ๊บ พวกผู้หนึ่งผู้หลายทั้งผู้สาว ผู้หลายพอด้านด้านนี้ก็ น้ำไหลแห้งนะ โอ้น้ำแห้งขนาด โอ้โดโดโดน้ำไหลแห้งขนาดเดียว อันนี้เป็นวังไหลโอ้เสียงน้ำดังซ่าซ่า อันนี้เป็นฝายบ่
นะครับ
เป็นฝายบ่นี่นะ
ครับ
โอ้เป็นฝายเรียกว่าหนองหนองคอนแสนบ่
ครับ
โอ้นี่นี่หนองหนองคอนแสน มันลึกบ่
ชื่อครับ
ลึก หนองคอนแสน หนองคอนแสน โอ้มื้อนี้วันหยุดบ่เข้าโรงเรียน
อะไรครับ
วันหยุดบ่มื้อนะโอ้วันหยุดวันหยุด ย่างขามนี่ย่างย่างขามมื้อนี่ อันนี้รถรถใหญ่เพิ่นลงข้างล่างแต่มอไซค์ขึ้นทางเทิงนี่ครับคันมอไซค์ขึ้นทางเทิงนี่ มอไซค์ทางมอไซค์ขึ้นทางเทิงนี่ โอ้ ใครภาษาเหรียญน้ำสิ ติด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  เออ ก็มันลงได้ตัวเดียว ว่าน้ำน้ำเลิกกระเทียมช่วงไหนคอไปน้ำ ใช่ผู้สาว เอาโดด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 ได้บ่
ไม่ได้
บ่ได้
ไม่ได้ยากเลยจ้ะ
เลิกบ่
ไม่รู้จ้ะ ไม่รู้จ้ะ
บ่รู้ โอ้พยายาม เรียนหมอไปเรียนหมอไป
ตั้งไหน อะไรนะ
เรียนหมอไป
ข้อสองจ้ะ
เอาผู้สาวหมอสองเด้อผู้เบา
รู้สอนจีบได้
โชคดีเอา
ใช่
โอ้ผู้สาวผู้สาวบ้านหนองคอนแสนบ่
ใช่
ซื้อวางเลยล่ะ
น้องใบเตย
น้องใบเตยโอ้น้องใบเตยแล้วผู้สาวบ้านหนองคอนแสนนี่เหรอ ผู้นี้เด้อซื้อวางเลยเนี่ย
ซื้อว่าเปรี้ยวจ้ะ
โอ้แล้วก็
เปรี้ยวจ้ะ
เปรี้ยวโอ้เปรี้ยวเปรี้ยวสมนะเปรี้ยวสมเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวเปรี้ยวมาสอนจากหัวคุกยอเปรี้ยวโสดเปรี้ยวโสดช่วยช่วยช่วย
โอ้ มีผู้บ่าวแล้วดิ โอ้ผู้พ่อผู้สาว เอาพ่อผู้สาวบ้านหนองคอนแสน
ซ่องไหนจ้ะซ่องไหน
สายลมเย็นอุดร
สายลมเมืองอุดร
นี่พี่ยูยูทูบสารพัดวิดีโอ เฟซบุ๊กสายลมเย็นอุดรลงทั้งสอง
สายลมอุดร
สายลมเย็นอุดรเฟซบุ๊ก
สายลมเย็นอุดร
เฟซบุ๊ก ยูทูบสารพัดวิดีโอ
สารพัดกัน แล้วดูไปติดตาม
ยูทูบสารพัดวิดีโอ
สารพัดเรียงอุดร
สารพัดวิดีโอ
เฟซเฟซยู
สารพัดวิดีโอยูทูบ
สารพัดเฟลิก
วิดีโอวิดีโอ
เฟซเฟลิโอ
สารพัดวิดีโอ
สารพัดวิดีโอ
เออ
โอเคโอเค
เฟซบุ๊กสายลมเย็นอุดร ลงทั้งสองผู้นี้ได้ซื้อร้องเองนะ
นุ่นจ้ะ
ฮะ
นุ่นจ้ะ
นุ่นนุ่นเอา ฝากเฟซหาผู้เบาเลย
จ้ะ
นี่เฟซหาผู้เบาวะนี่เฟซบ่
โอเคจ้ะ
ตรงนี้เออนี่แหละสาวบ้านหนองคอนแสนนี่แหละ คนก็มาเล่นน้ำครับม่วนมวนครับนี่แหละ
ไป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  โอ้ค่ะ
สไลด์สไลด์ผู้บ่าวเป็นยังไง
จะได้ว่าเป็นจ้ะ
โอ้ ผู้บ่าวที่ยาวๆด้วยนะ
เดี๋ยวมันหลบ
โอ้งามผู้สาวหนองคอนแสนเนี่ย
เลย
อันนี้ผู้บ่าวที่นี่เด้อผู้บ่าวที่นี่จุดสั้นเลยนะ พวกผู้บ่าวได้อายเลยเรียกสาวน้อยเด้อ สาวน้อยโยโยปอเลย
ข้อสี่
ปสี่โอ้ไว้ที่ปสี่ ถ่ายผู้บ่าวกัน ตอนนี้เลยครับ ไว้กำลังสดใส ผู้สาวหมอบ้านหนองคอนแสนเล่นน้ำไว้กำลังมวนกำลังซืนสนุกสนาน ตามสไตล์ของไว้สาวสาว สาวหนองคอนแสนกำลังเล่นน้ำนะครับ วันหยุดวันอาทิตย์วันหยุดสนุกสนานกัน นี่แหละครับทางทางข้ามรถรถใหญ่ รถใหญ่ สีลงข้างล่าง แต่มอไซค์ขึ้นข้างบนครับมอไซค์ขึ้นด้านนี้ แล้วมอไซค์ขึ้นทางนี้ ข้างล่างแล้วรถใหญ่จะลงไป รถใหญ่ลงข้างล่าง มอไซค์ขึ้นข้างบน อันนี้ก็ มุ่งหน้าเข้าบ้านหนองคอนแสนครับ นี่รถนักเรียนมาเล่นน้ำ มวนกุ๊บเหลือผู้สาวสำน้อย ผู้สาวเรียนหมอนักเรียนหมอ บ้านหนองคอนแสน กำลังไว้กำลังสนุกสนานกัน อันนี้ก็เข้าสู่หมู่บ้านหนองคอนแสนแล้วครับ เฮ้ยหมาหมาหมามันไปใส่หรอ เข้าสู่หมู่บ้านหนองคอนแสนแล้วนะครับ โอ้คลิปนี้ เริ่มจาก บ้านนาอุดม ก็เข้า บ้านหนองค้อออกมาทางแยกไป บ้านวาน นี่ก็เข้ามา บ้านหนองคอนแสน นี่กับบ้านหนองคอนแสนก็แบบนี้แหละครับ โอ้มา มาอย่างน้อม บ้านหนองคอนแสนตำบลสามพร้าว อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีอันนี้คือจะเป็นศาลากลางบ้านศาลากลางบ้านของผม ศาลากลางบ้านที่ทำการเนี่ยสาธารณสุข ก็มีสาธารณสุขพร้อมทุกหมู่บ้านเฮา ก็สิออกจากบ้านหนองคอนแสนแล้วครับ บ้านหนองคอนแสนมันเข้าออกได้สองทาง ที่ผมพามาก็มาจาก บ้านหวาน นี่ออกจากหมู่บ้านแล้วนี่นี่ออกไปเส้นนี้ก็ออกไปทั้ง มหาลัยราชภัฏ ออกจากบ้านหนองคอนแสนมุ่งหน้าออกถนนใหญ่ เส้นทางมาจาก อุดรธานี เข้ามาราชมหาลัยราชภัฏ โคกหินปูน โอ้ไกลอยู่ จากบ้านหนองคอนแสนออกมาถนนใหญ่ก็ไกลอยู่ครับ ประมาณ ประมาณโลกว่าคือสองกิโลเลย เพื่อถนนใหญ่อยู่ข้างหน้า เส้นมาจาก อุดรธานีก็เนี่ยเรารถแล่น แล้วทางเส้นหนึ่งที่เข้ามาบ้านหนองคอนแสนเลย ก็เส้นหนึ่งที่ผมพามาจากบ้านหวาน ก็เข้าได้สองทาง บ้านหนองคอนแสนนะครับ ออกสู่ถนนใหญ่แล้วครับ หมู่บ้านโครงการ แก้ไขปัญหาความยากจนนี่ครับ บ้านหนองคอนแสนตำบลสามพร้าว นี่ครับ ถนนใหญ่มันเส้นนี้ก็ ออกมาจากเมืองอุดรธานีครับ ข้างหน้าก็คือมหาลัยราชภัฏนิรั่วมหาลัยราชภัฏอุดร นี่ครับพอได้ครับเมื่อส่งไปก็ออกไปทั้งคู่แล้วทั้ง อำเภอพิบูลรักษ์ไปบ้านดอนกอย